ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จะสอนเย็บกระเป๋ากับต่อลายกระเป๋า จากกระเป๋าที่เราทำไว้แล้วที่ อี พี ที่แล้วที่ให้ดูนะคะ ก็คือโพงขอบ แต่กระเป๋าของเราอ่ะ เราจะปูผ้าเคมีด้วย เพื่อความสวยงาม เพราะว่าถ้าไม่ปูผ้าเคมีกระเป๋ามันจะนุ่มนิ่ม แล้วก็จะไม่เละๆ กระเป๋าที่ปูผ้าเคมีเวลาเย็บออกมาแล้วมันจะดูสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็มีเสียงมาจากลูกค้านะคะ บอกเราว่าใส่เสื้อเราสตังค์ไม่หาย เพราะว่ากระเป๋าของเรามันแนบติดตัวเสื้อแล้วมันก็ให้รูปกระเป๋าตังค์ไม่หาย สตังค์ไม่หล่นหาย โทรศัพท์ไม่ร่วง บางทีในกรณีลูกค้าเอาโทรศัพท์เสียบกระเป๋าแล้วนั่งหรือว่าก้มตัวอย่างเงี้ยค่ะ กระเป๋าอ่ะมันจะแนบ มันจะแนบเข้าไปกับกับเนื้อผ้าของตัวเสื้อ มันจะทำให้ตังค์ที่เขาไม่ได้เก็บแบบเรียบร้อยอ่ะ ก็ไม่หล่น โทรศัพท์ก็ไม่หล่น อันเนี้ยคือข้อดีนะ แต่ถ้าของใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้ แต่ที่ทางร้านใส่อ่ะ ใส่เพื่อความสวยงามนะ แล้วอันเนี้ยค่ะ ลายอ่ะ เราใช้วาดลาย แล้วมันก็ง่ายด้วยเนาะ ถ้าวาดลายลงมาที่ผ้าผ้าเคมีอะค่ะ แล้วเอาผ้าเคมีมาทาบลาย มันก็จะทำให้เราต่อลายได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวดูวิธีวางนะคะ ถ้าใครยังไม่ชำนาญสามารถที่จะเนาก่อนได้นะ ถ้าใครที่เก่งแล้วอะค่ะ ก็ใช้เข็มหมุดกัดก็เย็บได้เลย หยิบใบผิดขอโทษที ลายกระเป๋าที่จะมาติดมันแต่ละอันจะไม่เท่ากันนะ เพราะว่ามันต้องอยู่ที่ มันต้องอยู่ที่ลายของเสื้อแต่ละข้างแต่ละฝั่ง แต่ลายนี้ถือว่าง่ายนะ ลายนี้ถือว่าต่อง่ายแล้วก็สวย เดี๋ยวของมาจะใช้เข็มหมุดกัดตรงกลางก่อน เวลาเราวางลายตรงกันแล้วอะค่ะ บนล่างดูให้ดีนะคะ บนล่างดูให้ดีตรงกันเสร็จเรียบร้อย ก็เอาเข็มหมุดกัดตรงกลางก่อน คราวนี้เราก็จะมาจับด้านข้างค่ะ จับด้านข้าง ตรงเนี้ยสำคัญนิดนึง เพราะว่ามันเป็นลายเส้นใช่ไหม เราก็ต้องกัดเข็มหมุดแบบนี้ กัดที่ตัวลายเลยนะคะ กัดให้ของขวางเอาไว้ กัดให้รอบ คนไหนยังไม่ชำนาญเนาก่อนได้นะคะ ใครที่ยังไม่ชำนาญเนาก่อนก็ดี ลายจะได้ไม่ตก แต่ถ้าใครที่เก่งแล้ว สามารถกัดเข็มหมุดแล้วก็ไปต่อได้เลย กัดเข็มหมุดก็ปักให้ตรงลายนะ อย่างนี้นะคะ เนี่ย ก็จะกัดมันให้ตรงลาย อันนี้แสงจะสะท้อนหน่อยเนาะ เพราะว่าทำกลางคืน ก็ต้องเปิดทั้งไฟข้างบนแล้วก็ไฟในจักร กระเป๋าของทางร้านนะคะ กระเป๋าเสื้อกุรงของที่ร้านน่ะ จะเป็นแบบเย็บสันก่อนข้างในอันหนึ่ง เคยมีลงให้ดูแล้วเหรอเนาะ ลองไปย้อนดูได้นะคะ เพราะว่ากระเป๋าที่เราเย็บแบบเนี้ย มันจะดูสวยงาม แล้วก็ดูหรูหรา ดูเป็นเสื้อแพง จริงๆก็ราคาไม่แพงหรอก แต่ว่าทำแบบแพง ทำแบบสวยงาม นึกถึงใจเขาใจเรา นึกถึงคนใส่ค่ะ เรายังอยากใส่เสื้อดีๆ สวยๆ เย็บเนียบๆเนาะ คนซื้อเขาก็ต้องอยากใส่แบบนั้น เวลาทำอะไรใช้ใจทำแล้วมันจะออกมาดีนะคะ ถ้าเกิดว่าถอดได้ก็ถอดไปเลยเข็มหมุดหนึ่งตัว แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ถอดนะคะ เราจะย้ำลายมันให้ตรงเนี้ย แล้วก็ใช้มีดคีมหมุนเอา หมุนข้ามเอา พอหมุนข้ามแล้วก็ถอดได้ ไปเรื่อยๆนะคะ เย็บ ไม่ต้องรีบ เพราะว่าเราเน้นความสวยงามนะ เน้นความละเอียด เคล็ดลับของกระเป๋าเสื้อกุรงก็คืออยู่ตรงมุมโค้งเนี่ยแหละค่ะ มุมโค้งด้านล่างกระเป๋าอะค่ะ ถ้ารีดโค้งไม่มนไม่สวยไม่คม เสื้อมันก็จะดูไม่สวย เพราะส่วนใหญ่เสื้อกุรงกระเป๋าตูดกระเป๋าจะเป็นโค้งๆมนๆเนาะ ถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตก็จะเป็นเหลี่ยมๆก็ว่ากันไป อันเนี้ยเสื้อกุรงจะมีกระเป๋าสามใบ เออ แต่เสื้อที่ทำเนี่ยเขาเรียกว่ากุรงลำลองหรือเสื้อซีฟ อันเนี้ยคือใส่สบาย ใส่ได้ทุกโอกาสทุกงานเลย มาเคยลงรีวิวรูปให้ดูไปแล้ว ถ้าใครย้อนดูก็จะเห็นนะคะว่ามาเน้นทำเสื้อลายสวยๆ แล้วก็เน้นทำแต่เป็นเสื้อซิป ส่วนเสื้อกุรงอ่ะก็มีทำ ส่วนใหญ่จะให้ลูกค้ามันตัดมากกว่า เพราะว่ากุรงบางทีมันเป็นแบบทางการลูกค้าก็อยากตัดให้มันเนียบๆแขนยาวอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ที่ซื้อมามันก็จะใส่ไม่พอดีตัว ก็อยากได้พอดีตัวก็ต้องมาแบบวัดตัวตัดกัน ถ้าเป็นเสื้อซิปแบบนี้ค่ะ ใส่เล่นได้ใส่อะไรได้หลวมหน่อยได้พอดีตัวได้ คือซื้อใส่ก็ไม่ซีเรียสเนาะ แต่ทางร้านนะรับรองว่าทำแบบเนี้ยบ เย็บฝีเข็มต้องเนี้ยบเลยค่ะ ตรงนี้วนกระเป๋านี่ใช้สามฝีเข็มนะ แล้วก็ลงมาถึงแค่รอยต่อของขอบปากกระเป๋า กลับขึ้นไปแล้วย้ำนิดหนึ่ง มองเห็นไหมคะ อ่า เนี่ย มันจะเป็นตรงนี้เนาะ เนี่ยพอเราเย็บมาจากตรงนี้ใช่ไหมคะ พอถึงตรงที่วนเนี่ยสามฝีเข็ม แล้วก็วิ่งลงมาให้ถึงตรงเส้นที่เราเย็บปากกระเป๋าไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วเราก็ถอยกลับขึ้นไปแล้วก็ไปย้ำเพื่อความสวยงาม ยากนิดนึง แต่ว่าใจเย็นๆค่ะ ถ้าทำแล้วเราฝึกแล้ว เวลาทำแล้วจนชินอ่ะ มันงานมันจะออกมาดี ทำยากๆไว้ก่อน เดี๋ยวง่ายๆมันแป๊บเดียวแหละ แต่งานยากๆอ่ะ ฝึกไปเถอะค่ะ ฝึกของยากก่อน เสื้อเราก็มีกระเป๋าสามใบนะ เมื่อกี้ทำใบบนไปแล้ว ใบบนของเราจะต้องมีติดโลโก้ด้านใน ก็ติดโลโก้แล้วก็เย็บกระเป๋าบนไปแล้ว อ่า เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมาเย็บต่อ อีกทีหนึ่งก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะ เน้นดูลายให้ตรงกัดเข็มหมุด ถ้าใครยังไม่ชินเอาก่อนก็ได้ ถ้าใครเก่งแล้วก็สามารถกัดเข็มหมุดแล้วเย็บได้เลย เล็งลายดีๆ เวลาตัดลายตัดดีๆ ลายจะลายต่อมันจะทำให้ดูสวยงามดูหรูหราอันนี้เดี๋ยวมาขอไปเย็บก่อน บ๊ายบายนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นประโยชน์หรือว่าถูกใจ เอ่อ หรือว่าคลิปนี้จะเอาไปเป็นเคล็ดลับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยได้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้มาด้วย เดี๋ยวมาจะทำคลิปสอนตัดเสื้อกุรงไปเรื่อยๆ ใครอยากได้เคล็ดลับดีๆในการทำเสื้อกุรงใส่กันก็รอดูคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ